สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมพ่อกะดูก
ทุกคนหลังจากตอนเช้านั้นพ่อกะดูกกับอาพ่อกะดูกและแม่ของพ่อกะดูก ไป ซอกนกคมแล้วมันบ่ได้เนาะนกคมตอนแรงเขาเจ้าเลยพาพ่อกะดูกไปสระน้ำ อ่าไปสระห้วยน้ำเนาะไปสระห้วยน้ำไป คันห้วยน้ำเนาะเพื่อไปซอกเอาอ่าตัวเขียดตัวคบ ตัวกบตัวเขียดเนาะ เอาแล้วเนาะทุกคนมีลุ้นเนาะว่าสิได้บ่ตัวกบตัวเขียดหันตัวปลาหัน เพราะเพราะว่าตอนเช้าหันพ่อกะดูก ไปซอกนกคมบ่ได้เนาะอ่าตอนแรกนี่มีลุ้นเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะไปอ่า คัน นำห้วยไปสะนำห้วยมื้อนี้เนาะ อ้าวแล้วพอเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยทุกคน ไปกันเลย นี่มาฮอดมันก็สิประมาณนี้เนาะ ดู ได้บ่ได้บ่เพื่อนนะ อะไรไม่ตู้มา ทริกไง เอาเลยพอไปพร้อมกันเลยทุกคน <sighs> ไปสระนำกันเลยไปคันนำกันเลย มีทุกคนเอ้ย ไปซอกทางบกบ่ได้ไปซอกทางน้ำก็บ่ได้ แต่ได้มาพินเนาะ ฮะ เพิ่งคนสำนาน คนสำนานโอ้โหดู ไอตัวหวกเนาะ เมื่อมาเออวันมาตัวเออ <laughs> ตัวหวก ปลาพันน้อยเนาะ ปลาพันปลาพล ดู โอ้ยน้ำคือว่าแห้งพอแท้ แห้งว่าเนาะ นี่แหละเนาะทุกคนวิธีตันคอนเนาะ โอ้นี่น้ำมันก็หัวหมดแล้ว วิธีซอกเต้นของอา บ่าวเออของคนบ้านนอกเนาะ ซอกกินแบบธรรมชาติ ได้บ่โอ้ดูดิครับทุกคนโอ้กล้วยเยอะแท้ โอ้โห ดูดิครับ โอ้โห กล้วยหญ้าแท้ปูนะเนี่ย เอาเยอะดิ โอ้โหดูดิครับทุกคนดูดิครับคุณผู้ชมโอ้ซอกกินแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติเนาะโคตรใหญ่เนาะ ดูดิครับทุกคน หัวกะมามาบวกกะมาบัลละ ควกตัวควกเนาะ ดู ลูกปูเนาะอือหือ อ่าแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้พ่อกระดูกจะพาทุกคนไปเบิงอ่าคน คนชำนาญอ่าซ่อนเนาะไปซอกเนาะคนชำนาญซอกเอาปลาตัวปลาเนาะตัวปลาตัวกุ้งตัวอะไรทำไมตัวกบตัวปูอะไรทำไมโอ้ไปกันเลย คนชำนาญอ่าซ่อนคนชำนาญ ได้ขุดได้ค้นอ่าซอกตัวปูตัวปลาเนาะตัวปูตัวปลาตัวกุ้งเนาะดู คนชำนาญเนาะเป็นเท่าสองคนนี่นะ <laughs> ซึ่งพ่อกระดูกบ่ได้ชำนาญดอกเนี่ยพ่อกระดูกได้แต่ปลาพันน้อยตัวเดียวได้
คนกับชำนาญอะไร
<laughs> เบิ่งทุกคนเอาอยู่กินแบบธรรมชาติกินซอกกินแบบธรรมชาติเนาะ
นี่เราเยอะๆๆๆของเรา
ยิงนกพกหอกเนาะ
นี่
อะไรตัวอะไรมีลูกว่ะ โอ้ ตัวปูเนาะทุกคนซึ่งมันมีปูหลายหลายเนาะห้วยน้ำนี่ห้วยน้ำน้อยเนี่ยนะ
อืม
มันอยู่ตามหูดินหูเอ่อ บวกหูหยังเนาะโคตรหลาย
นี่เราเยอะๆๆๆๆลูกจ้างนี่เขียนยาก
ถึกตะปูครบแล้ว
แล้วน้ำสิ
โอ้ย เตียงผือเดือหมดอยู่นะ เหยียดซื่อๆเรามาไปปอกแก้วบ่บันนี้ละ โอ้นี่ ได้พอกินบ่ได้หลาย ซอกกินแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติซอกปูซอกปลา ซอกปูซอกปลาซอกกุ้งซอกอะไรทำไมนะครับ หลังจากคอนก็ไปสระแล้ว คอนแล้วก็มาสระแล้วก็คือตู นี่แหล้วเนาะทุกคนปูห้วยน้ำน้อยเนาะ เบิงเบิงเบิง กามันโคตรเยอะเลย อือหือ อ่าแล้วเนาะทุกคนแล้วพอเราไปจกบอลไม้นำกันเลยทุกคนหูมันไว้มันโคตรลายเลยหูอยู่ห้วยน้ำน้อยนี่นะ ไปกันเลย นี่แหละทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ล้างเนื้อล้างตัวเก็บอีเมื่อแล้วเนาะ ส่วนก็บ่ได้หลายได้ก็ได้น้อย ได้พอกินอยู่เนาะ นี่ก็ไอ้เมื่อแล้วล้างเนื้อล้างตัวแล้ว รีบมือเร็ว โอ้ยบ่ได้ปลาได้แต่ปูเนาะโอ้ปูได้โคตรหลาย ນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຫຍັງດອກເນາະ ມັນກໍໄດ້ພໍກິນຢູ່ເນາະ ນີ້ໄດ້ປູລ້ວນໆ ໄດ້ພໍກິນຢູ່ นี่ ดูดิครับ ตัวกุ้งก็ได้นะได้หน่อยเนาะ ตัวกุ้งตัวปลาปลาพันเนาะ ส่วนหลายมันจะเน้นไปที่ปูเนาะเอ้ยเห็นแต่ตัวปูได้โคตรหลายเลย <laughs> เอาแล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้พ่อกะดูกก็ขอลาทุกคนไปเพียงแต่ซ้ำนี้เนาะ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพ่อกะดูกเนาะ อ่าแล้วเนาะทุกคนแล้วค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เรียกบ๊ายบายบ๊ายบายเหรอ
บาย
บ๊ายบายเราเรียกบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายยินดีถึงเงี้ย
บายบาย
เออ